สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว ROV ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดู skin ใหม่นะครับของ Laville นะครับที่กำลังเข้าไทยตอนนี้นะครับ เรามาดู Effect Skill นะครับว่าจะเป็นยังไงก่อนจะไปดูนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ส่วนของ Laville นะครับเป็นฮีโร่สาย carry นะครับตัวนี้นะครับใช้ฟาร์มก็ได้นะครับยิ่งดีเลยนะครับ ในส่วนของ carry นะครับตัวนี้นะครับ
I can see everything around me.
ผม เป็น main carry เลยนะครับของ Laville นะครับที่เซิร์ฟไทยนะครับตอนนี้ราคา800นะครับ40คูปองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับสามารถที่จะซื้อได้นะครับ Laville ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ภายในเกมกันดีกว่าครับว่ามีเอฟเฟกต์สวยงามขนาดไหนไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโหมดทดสอบฮีโร่นะครับเดี๋ยวเราลองมาดู Passive Skill ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับPassive Skill ครับโอ้ดู นี่ Passive Skill ครับ นี่ สวยนะครับ โอ้โห ผมต้อง เติมซื้อแล้วมั้งครับอย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับลองดูนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาดู skill หนึ่งบ้างครับ นี่ skill หนึ่งครับยิง skill หนึ่งยิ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 ง skill สองครับ โอ้สวยนะครับนี่
You can't escape me!
เวลาวิ่งเหมือน มีโล่นะครับ skin ในระดับ extreme นะครับ ผม miracle นะครับ เรามาดู ultimate กันบ้างครับ ultimate skill ครับ ปัง เป็นนกนะครับเป็นนก นี่เป็นนก สวยมากครับ สองตามด้วยหนึ่ง ตามด้วยหนึ่ง ultimate skill ultimate skill ต่อไปเรามาดูเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปกันดีกว่าครับ
Trivial.
สวยเหมือนกันครับท่าวาร์ปนะครับ
Shall we?
โอเคครับผม หากมี skill ใหม่ๆอะไรมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
Barrier of protection. You can't Phoenix Wing. Barrier of protection. Trivial.